อัสสลามุอะลัยกุมค่ะ วันนี้แอดมาทำเมนูผัดพริกแกงปลากระป๋องค่ะ เดี๋ยวเรามาเริ่มทำกันเลยค่ะ หั่นพริกชี้ฟ้า เปิดฝาปลากระป๋องค่ะ จากนั้นก็เทใส่จาน เสร็จแล้วก็แยกเนื้อปลาออกจากซอสค่ะ จากนั้นตั้งกระทะใส่น้ำมัน แล้วก็ใส่พริกแกงลงไปค่ะ ใส่กะปิลงไป เสร็จแล้วก็ผัดทุกอย่างให้เข้ากันค่ะ จากนั้นก็ใส่ซอสปลากระป๋องลงไปค่ะ แล้วก็ผัดต่อค่ะ ผัดทุกอย่างให้เข้ากันค่ะ ปรุงรสด้วยน้ำตาลทราย น้ำปลา แล้วก็ส้มแขกค่ะ ผัดทุกอย่างให้เข้ากัน พอทุกอย่างได้ที่แล้วก็ใส่เนื้อปลากระป๋องลงไปค่ะ ขั้นตอนนี้ให้ผัดเบาๆนะคะ ใส่พริกชี้ฟ้าลงไป ตามด้วยใบโหระพา จากนั้นก็ผัดทุกอย่างให้เข้ากันอีกรอบค่ะ แต่ให้ผัดเบาๆนะคะ ตักเสิร์ฟใส่จาน แค่นี้ก็เป็นอันเสร็จสิ้นแล้วค่ะ กับเมนูผัดพริกแกงปลากระป๋องค่ะ เมนูนี้เป็นเมนูที่ทำง่ายมากๆเลยค่ะ แถมอร่อยด้วย ลองทำตามกันดูนะคะ